สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะเรารับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองให้ราคาสูงที่สุดนะครับผมอยู่จังหวัดอะไรเราก็ไปรับซื้อนะฮะไม่ว่าจะสุไหงโกลกหรือว่าเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตเราก็ไปทางนั้นนะครับผมให้ราคาสูงที่สุด รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมดูด้านหลังนี้ได้เลยรถเข้าทุกคันทุกวันนะครับผมให้ราคาสูงปรี๊ดอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ WOLFPER BIKE รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน เรามีเอกสารถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะครับผมไปรับซื้อถึงที่และที่สำคัญโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัตินะครับคุณผู้ชมครับนี่เห็นไหมฮะด้านหลังนี้นะครับผม ไม่ต้องรออนุมัตินะครับโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลย จะขายรถจะซื้อรถนึกถึง WOLFPER BIKE add ไลน์มาได้ที่ @w635 หรือสแกน QR Code บนหน้าจอนี้มาได้เลยครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ คันนี้ลงขายขำๆนะฮะให้เพื่อนบ้านนะครับ Honda TACT ตัวนี้เป็นรถป๊อปนะครับผม 50cc นะเป็นเครื่อง 2 จังหวะนะครับผมใช้ auto lube นะครับผมอันนี้มันไม่มีอะไรมากเลย คือไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแต่ต้องคอยเติม auto lube นะครับผมสภาพก็เรียกว่าสภาพเซียนกงแล้วกันนะฮะคือ <laughs> รถใช้งานนะครับแกก็ใช้งานอยู่ทุกวันนะฮะ เนี่ยนะฮะสามารถเติม auto lube ตรงนี้ได้เติมน้ำมันตรงนี้ได้ น้ำมันที่รองรับเนี่ยแนะนำว่าเป็น 95 91 นะครับผมโซฮอลผมยังไม่ค่อยแนะนำเลยนะฮะแต่ถ้าจะเติมเนี่ยเติม 95 โซฮอลผมว่ากำลังดีที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าเติม 95 91 ได้ก็ดีกว่านะสตาร์ทมือนะคุณผู้ชมกุญแจตะมุตะมิมากนะฮะอันนี้คือรีวิวรถเก่านะครับผมเรียกว่าเป็นรถป๊อปหลายๆคนก็แบบว่า เอาไว้ขี่จ่ายตลาดแถวบ้านเนี่ยมันมีตะกร้าหน้ามันไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับผมก็ เรียกว่าเป็นรถขี่เล่นอะไรประมาณนี้นะฮะสภาพโดยรวมนะครับก็สภาพเซียนกงครับคือชุดสีไม่สวย เป็นแบบ ก็มีครบนะฮะที่มีเกือบครบนะฮะแต่ว่าไม่สวยนะครับ ถ้อยเสียนี่แกพ่นมาให้แล้วนะฮะ น้ำมันเครื่องไม่ต้องถ่ายนะครับเติม auto lube อย่างเดียวนะครับผมมาเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทกันดีกว่าอันนี้ขำๆกันนะ ปึ๊บ สตาร์ทเนี่ยฝั่งไหนก็ได้แต่ว่า มันไม่ได้สตาร์ทง่ายแบบ รถหัวฉีดนี่ปกติปุ๊บมันจะติดเลยอันนี้ติดเลยเพราะเมื่อกี้ผมขี่มานะครับคือ warm เครื่องมาแล้วนะฮะอันนี้นะฮะ ก็ไม่ได้ warm เยอะแยะนะครับขับมานิดๆหน่อยๆนะครับนี่แตะให้ดูนะครับ แค่พออุ่นๆนะฮะพอดีลองไปลองขี่ดูนะครับลอง test ให้ดูกันนะก็สตาร์ทได้กำซ้ายหรือกำขวาก็ได้แล้วกดสตาร์ท นะฮะมันก็อาจจะมีแงะเวลาแบบจอดไว้นานๆหรืออากาศเย็นนะครับให้เรา กดแล้วก็บิดคันเร่งนิดนึง เร่งๆหน่อย ก็จะใช้งานได้นะครับผมนี่ ได้ละ นะฮะ ก็มันเป็นรถ2จังหวะนะครับ มันก็จะแบบ เก่าๆนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเกิดใครแบบชอบแบบ แนวนี้นะเฮ้ยนี่ไฟเลี้ยวยังใช้ได้ไม่น่าเชื่อว่าไฟเลี้ยวยังใช้ได้นะครับอันนี้ขายให้เขาเฉยๆนะครับเผื่อคนสนใจนะฮะ ดูไฟเลี้ยวอีกข้างหนึ่งใช้ได้เว้ยเฮ้ย ใช้ได้เว้ย หลอดไฟไม่ติดนะครับผม นี่หลอดไฟไม่ติดนะ ก็ไฟท้ายมีเว้ย มีไฟท้าย เป็นการรีวิวรถที่แบบค่อนข้างสบายใจนะ คือรถมันก็แค่พอใช้ได้นะครับ <laughs> แค่พอใช้ได้จริงๆไฟท้ายมีไฟเบรกให้ด้วยนะอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมดับตรงนี้นิดนึงอ๋อหรือว่าตรงนี้เป็นไฟหน้าหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นะฮะอ่ะเนี่ยประมาณนี้นะครับผมก็ใช้งานได้นะครับ เอาไว้แบบขี่จ่ายตลาดขำๆหรือใครชอบตัวนี้จะเอาไปรีวิวให้สวยนะครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะอะไรก็เบิกเซียนกงนะครับผมใส่ของได้เยอะเหมือนกันนะใต้เบาะเนี่ยแล้วก็เปิดเบาะตรงนี้นะครับอ่ะล็อกเบาะได้นี่ล็อกได้ปกตินะ รูกุญแจก็จะแบบอย่างเงี้ย <laughs> นิดนึงนะเย็นๆนิดนึง นะครับรีวิวกันแบบหมดเปลือกอยู่แล้วนะริ้วรอยรอบคันไม่มีตรงไหนไม่มีรอยนะครับ ดังหมดยกเว้นแต่อะไรประมาณนี้ <laughs> นะครับผมใครที่หารถป๊อปไว้ใช้งานนะฮะก็จัดไปได้เลยนะครับ อันนี้ขายขำๆ Honda Tact นะ จริงๆ แต่ก่อนก็ใช้กันเยอะอยู่นะครับ มันจะเหมือนพวกแบบว่า Lead ไอตัว Lead 2จังหวะนะฮะไม่ใช่ Lead บ้านเรานะ แล้วก็ พวก ZX 34 ZX 35อะไรประมาณนี้ อันนี้จะออกสายแม่บ้านสักนิดหนึ่ง ราคานะครับผมตัวนี้ต้องการ 8,900 บาท 8,900 บาท คือรวมส่งให้ จริงๆ ก็คือ 8,000 นั่นแหละฮะ อีก 900 เอาไว้ส่งให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ขอไว้นิดนึง เพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆนะครับ เขาบอกราคานี้มาก็บอกราคานี้ไปนะฮะ อ่ะ 8,900 ครับ เอาไว้ขี่ในหมู่บ้าน ขี่จ่ายตลาดใกล้ๆนะครับ ใครสนใจจัดไปได้เลย โทรมาได้ที่ 064 6363 635 นะครับ 064 6363 635 ก็ อัตราบริโภคน้ำมันเนี่ย ต้องบอกว่าผมเคยใช้พวกแบบรถ 2 จังหวะ พวก ZX 35 นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ประหยัดน้ำมันเท่าพวกสกูปปี้หัวฉีดบ้านเราที่ได้ 40 โลลิตรนะ ตัวนี้พวกเนี้ย 20-30 โลลิตรเก่งมากแล้วนะครับผม20 โลลิตร 30 โลลิตรเก่งมากแล้ว แต่ว่าคนใช้ใกล้ๆก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผมไปจ่ายตลาดไปเซเว่นใกล้ๆนานๆเติมทีนึงอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ใช้งานได้นะครับผมเบาะเบิกก็นั่งสบายที่วางขานะฮะก็กว้างขวางนะครับ มีเกจหน้าตรงนี้ด้วยใช้ได้ไหมเปิดดูหน่อย ปึ๊บใช้งานได้นี่มีโลโก้ภาษาญี่ปุ่นอยู่ด้วยนะฮะก็เก็บของกระจุกกระจิกพวกมือถืออะไรพวกนี้ได้อยู่นะคุณผู้ชมนะอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับผมอ่ะรถป๊อปนะโทรมาได้ที่ 064 6363 635 064 6363 635 สภาพ ตามสภาพนะครับผมอันนี้ไม่ได้มีรับประกันอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะขายให้เพื่อนบ้านเฉยๆนะครับใครชอบจัดไปใครไม่ชอบใจผ่านได้เลยนะฮะอ่ะตัวนี้นะครับผม Honda Tact นะครับรถป๊อปนะโอเคนะฮะ ID ไลน์ผม @w635 นะครับผม @w635 นะครับสามารถขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับโอเคนะครับผมลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ